ครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ และนี่อีกหนึ่งบูธในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจที่สุดคือ Mazda นะครับ คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าที่บริหาร President and ซี อี โอ Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดอยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณทีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสนใจของวงการตลาดรถนะฮะแต่ว่า
ครับ
Mazda เองปีนี้สำหรับในงานเนี่ยนะครับ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์แม่เหล็กที่สุดเลยครับ
คือเราเปิดตัวไอ้ตัว Mazda หก อีนะฮะ
อืม
Mazda หก อี เนี่ยซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเราเปิดตัวในงานเพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะลงทะเบียนจองแพ็กเกจ เพื่อที่จะรับสิทธิพิเศษมูลค่ารวมสูงสุด เจ็ดหมื่น บาท
เจ็ดหมื่นบาท
นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้รถคันนี้มันมันมีรถที่เป็นอัปเดตซอฟต์แวร์และให้เทคโนโลยีที่อัปเดตล่าสุด หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวในยุโรปนะครับก็เราก็จะเริ่มส่งมอบในต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นปีนี้ในในช่วงงาน Motor Expo เนี่ยเราได้ offer ตัว Mazda หก อี Premiere Package ซึ่งรวมไปถึงตัวส่วนลดเงินสด สองหมื่น บาท นะครับแล้วก็ e Master Care หรือ Electric Master Care Package บำรุงรักษารถเนี่ยนาน สิบ ปี
โอ้โห
นะครับแล้วก็การได้สิทธิ์เข้าร่วม Mazda หก อี Premier Experience รวมไปถึงเรื่องของ Premier การทดลองขับนะครับรวมถึงเรื่อง
อืม
Celebration Event และการส่งมอบ รถล็อตแรก Premier Delivery นะครับก็จะเป็น on top ของวันที่เราจะประกาศการเปิดตัวในต้นปีหน้าพร้อมส่งมอบ
โอ้ แสดงว่าเนี่ยมีเห็นเห็นว่าผู้บริโภคจะได้ประโยชน์สูงถึง
นะครับ
เจ็ดหมื่น กว่าบาทนี้เลยนะฮะ
ครับมูลค่ารวมนะครับ เจ็ดหมื่นบาทแล้วก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันส่งมอบเราจะ treat ให้เป็นลูกค้าพิเศษเลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์
มูลค่ารวม ครับ อ่าฮะ
Mazda และลงทะเบียนได้หรือเข้าที่ศูนย์บริการโชว์รูมและศูนย์บริการของเราทั่วประเทศครับ
หรือแม้แต่มาที่บูธภายในงานนี้ก็ได้
ใช่ครับแน่นอนครับในที่ในงานนี้มีคนดูแลแน่นอนครับผม
อ่า อ๋อครับ
วันนี้เราก็เอา Mazda หก
อืม
อี ทั้งห้าคันนะครับมาจะให้เห็นเลยว่า
อ่าฮะ
รถเรามันมีคุณภาพแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่เราส่งไปขายที่ทวีปยุโรปนะครับก็จะมีการปรับแต่งให้เกิดความเหมาะสมกับการขับขี่ในประเทศ
อ่า
แล้วก็รวมถึงความต้องการของลูกค้าในประเทศไทยครับเป็นสมรรถนะ
ครับฮะ
Mazda ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ
ครับเราบอกอะไรกับผู้บริโภคกับแคมเปญนี้ครับว่า ถ้าตัดสินใจกับ Mazda นี่คือคุ้มค่ามากกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้เรากำลังจะบอก
ครับคือคือในระหว่างที่เรารอรถอย่างที่อย่างที่ผมเรียนนะฮะเรารอรถที่จะปรับจูนให้มันเกิด ไอตัวเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ที่ล่าสุดเนี่ย
อืม
ที่เราจะส่งมอบต้นปีหน้าระหว่างที่รอเนี่ยคุณสามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วคุณเอาแพ็กเกจนี้ไปเลยแล้วเราจะติดต่อแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับตัวรถให้คุณมั่นใจขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่คุณจะสามารถที่จะได้รับรถ วันนั้นเลยนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ครับครับ
นะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ยังไงเขาก็ได้สิ่งที่คุ้มค่า
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่
อ๋อ
on top จากแคมเปญที่เราจะ
อืม
ประกาศในต้นปีหน้านะครับ
เลยครับซึ่งตอนนี้ยังอุบเอาไว้ก่อน
ใช่ครับ
ยังอุบไว้ก่อนนะฮะ
แต่รับรองครับว่าราคาดีแน่นอน
อ่า
ครับผม
การที่เราใช้แคมเปญอย่างนี้ประกอบกับช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านกับมาตรการสำคัญต่างๆเนี่ย
ครับ
จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไหมครับ
คือเราเราเรียนตรงๆเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
อ่า
เราเน้นเรื่องของการดูแลและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้าการที่เราใช้งบประมาณในการที่จะให้ตัว maintenance ฟรี สิบ ปี
อ่าฮะ
คือเราเราพร้อมที่หลังจากการซื้อรถขายรถไปเนี่ยเราจะดูแลคุณอย่างดีนะครับเช่นเช่นเดียวกับที่เราดูแลลูกค้าในประเทศไทยตลอด
ครับ
เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ
อืมฮะแสดงว่าตอนนี้ผู้ผู้ผู้บริโภคกำลังมองไปที่ความคุ้มค่าของเงินที่จะจ่าย
ครับ
มากกว่าเรื่องของราคาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับคือผมผมคิดว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นเรื่องของความเอ่อคุ้มค่านะครับคุ้มค่าในการซื้อคุ้มค่าในการดูแลคุ้มค่าในการที่จะไอตัว
อ่า อืม
cost of ownership
ครับ
ที่มันเอ่อสามารถที่จะสบายกระเป๋านะครับในระยะยาวเพราะรถเป็นสินค้าที่เราต้องใช้ยาวๆ
อ่า ใช่
แล้วรถเรามีคุณภาพบริการหลังการขายที่ดี
อ่า อ่าฮะ
ราคาอะไหล่ที่ไม่แพงนะครับที่เราพยายามที่จะทำให้แข่งขันให้ได้มากที่สุดรวมถึงการดูแลยาวไปเลยสิบปี
อืม อ๋อครับภายในปีนี้คุณทีมองยังไงสำหรับ
ครับ
Mazda ครับเป็นไปตามเป้าหมายที่คิดไว้ไหม
เอ่อก็เราวางแผนที่เราจะปรับตัวตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราพร้อมที่เราจะกลับมาเริ่มทำตลาดอย่างจริงจังอย่างที่ผมเคยเรียนไปหลายๆรายการนะครับว่าเรามีรถที่รอที่จะนำเสนอออกสู่ตลาดห้ารุ่นในสามปีตัวนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับในห้ารุ่นห้ารุ่นที่จะมาในสามปีข้างหน้าก็จะมีรถไฟฟ้าสองรุ่นรถไฮบริดสองรุ่นและก็รถ Plug-in Hybrid หนึ่งรุ่น
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นจะเป็นแผนการที่เราจะทยอยนำเข้ามาเปิดตัวนะครับแล้วก็ ทำการตลาดอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับ
commitment แน่นอน
ครับผม
นะครับในปีหน้าแล้วครับเรามองภาพคร่าวๆสำหรับ Mazda ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่ายังไงครับ
ก็จากผลิตภัณฑ์ที่มาใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ผมคิดว่าจากมาตรการต่างๆที่มันเคยคลุมเครือตอนนี้เริ่มอาจจะคลุมเครือน้อยลงแล้วก็
อืม
นโยบายการกระตุ้นระยะสั้นหรือแม้กระทั่งระยะหวังผลระยะยาวเนี่ยก็ผมคิดว่ามันด้วยความคลุมเครือที่มันลดลงเนี่ยไอตัวมาตรการต่างๆมันน่าจะเข้าตรงจุดมากขึ้นภาพรวมของอุตสาหกรรมน่าจะดีขึ้นแต่ก็คงอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดอันนี้ก็พยายามมองในแง่ดีในส่วนของภาครถยนต์เองเราก็ต้องล้อไปตามสภาพเศรษฐกิจนะฮะเราก็จะพยายามที่จะดูว่า
ครับ อืม อ่า อ่า ใช่
demand ในตลาดเป็นยังไงกำลังซื้อเป็นยังไงแต่แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็จะคงเป็นปัจจัยที่
อืม อืม
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะกระตุ้นตลาด
ครับ
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าของ Mazda ทางภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะฮะเราส่งกำลังใจและเรามีมาตรการอะไรช่วยเหลือตรงนี้บ้างครับ
ครับ เรามีส่วนลดค่าอะไหล่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีส่วนลดค่าแรง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์และเรายังส่ง
อืม
ช่างส่วนกลางของเราเข้าไปช่วยเพราะเราเข้าใจว่าลูกค้าที่รถโดนน้ำท่วมท่วมเนี่ยจะมีปริมาณพอสมควร
อืม ใช่
นะครับเราก็ต้อง make sure ว่าปริมาณช่างเนี่ยสามารถที่จะดูแลรถได้อย่างลูกค้าได้อย่างเพียงพอครับผม
อืมครับ
ก็มีเรื่องของมาตรฐานที่เรา ทำงานร่วมกับผู้จำหน่ายอย่างใกล้ชิดอยู่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นปีต่อไปและปีหน้าเนี่ย Mazda ยังคงยึดมั่นว่านี่คือตลาดสำคัญของ Mazda
ครับ
ในประเทศไทยด้วย
แน่นอนครับ
แน่นอนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าอยากจะสนใจเกี่ยวกับตัวสเปคหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงแคมเปญนี้ซึ่งกำลังจะออกมาในปีหน้ามาถามที่เราได้เลยที่บูธนี้ได้เลย
ที่บูธได้เลยครับผมหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์
นะครับตลอดเวลา
Mazda Thailand Official ก็ได้ครับ
อ่าครับขอบคุณนะครับคุณทีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่เป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจนะครับพร้อมกับกลยุทธ์ที่เหนือเทพจริงๆของ Mazda คุณจะประหยัดได้อย่างที่คุณทีบอกไว้เมื่อสักครู่และอดใจรอต้นปีหน้า แต่ยังไงก็ตามนะครับ มาที่บูธของ Mazda และดีลเลอร์ทั่วประเทศกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อยังมีบูธที่น่าสนใจในงานนี้กันครับ